สวัสดีครับวันนี้ ดู ช่อง Rc by ลานมันซิ่งครับผมเปลี่ยนช่องใหม่แล้วครับเป็นชื่อเฉยๆครับช่องเดิมนั่นแหละครับ คันนี้ครับแต่งอะไรไปบ้างครับ นี่ครับผม นี่ล้อแม็กครับ จานเบรกครับ ฝา กระโปรงคาร์บอนประตูคาร์บอนครับผม วาล์วคัดซีนะครับแห่นี่ครับ นี่ถ้าเดิมๆมันครับ อุ้ยมัน นี่นะเดิมๆมันจะสูงขนาดนี้เลยนะ นี่ครับอันนี้นี่ครับผมเตี้ยปัก นะฮะ นี่ครับแปลงไฟท้ายเป็นสองพันยี่สิบสี่ครับผม สวยๆครับสติกเกอร์ครับสติกเกอร์ อันนี้ไปหน้าสองพันยี่สิบสี่ครับ จาก เดิมๆเป็นสองพันสิบสามนะครับไอ ไฟหัวกระสุน ไฟหัวกระสุนครับนี่ครับเอานิวตัวเลขนะครับ
พ่อ
แล้วก็มาปั้นหน้าปั้นหน้าเป็น
พ่อครับ พ่อ
สองพันสิบเก้า
พ่อ
ครับ
เราจะไปแล้ว
อืมไปไป นี่นะครับผมเอ้ยกระจกกราฟสแควร์นะครับ ขอกช่างบึ้งฮะนี่นะครับดู คำท้ายครับ นี่นะครับ
เอาดูรอด้วย
อันนี้เส้นพลาสติกนะครับเนี่ยส่วนนี้เส้นพลาสติกทั้งหมดครับแต่ส่วนนี้ ไอ้ไม้ลูกชิ้นนะครับอันนี้ข้างบนนี้ลวดครับ อันนี้เส้นพลาสติกกลมอ่านะฮะ นี่อันนี้ครับ
เล่นไหนไหม
อืม
เล่นไหนมาใส่กรอบกลับ
นี่นี่นี่ไม้ช่วยกรอกลูกอะไรนะ นี่อันเสาเนี่ยมันแข็งไง อืม
ติ๊ตี
ถ้าเส้นพลาสติกมันจะอ่อน นี่นะครับผม เรียบร้อยครับประมาณนี้ครับนี่ไหนให้ดูรวมๆครับ โอ้นี่อินเตอร์ครับอินเตอร์ซิ่งครับผม นี่ประมาณนี้คร่าวๆแค่นี้แหละครับ มอเตอร์ บัตเลตสามสิบห้า เอ นะ อืมประมาณนี้แหละ โหลดติดพื้นครับ ติดพื้นเลยนะครับมันทุกไม่ได้เลย มันทุกได้วิ่งเรียบๆอันนี้ค้ำนี่ถอดได้นะครับนี่นะฮะถอดได้นะ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวบอลจะเพิ่งเข็นครับ นี่ครับผม ค้ำนี่ถอดได้จริงครับ ใส่ได้ถอดได้ เดี๋ยวเพิ่งบ้านบ้านเดี๋ยวถอยมาหน่อยครับ นะครับถอยมาหน่อยครับถอยมาหน่อยครับถอยอีกครับถอยอีกถอยอีกถอยอีก ไหนไหน เดี๋ยวพ่อจะถอดให้เขาดูก่อน นี่นะครับถอดได้จริงนะครับนี่คำท้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นะครับถอดได้จริง ถอดได้ใส่ได้ครับ เนี่ยมันมันมันอย่า
อะไร อยากทำแบบเหมือนรถเทรลเลอร์
ทำยังไงเหมือนเทเลอร์
เนี่ยนะแบบนี้
นี่ครับผม
หนูอยากทำ
ประมาณนี้ครับ นี่ ประมาณนี้ครับ